สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้าวาดนะคะ เป็นปาเต๊ะผ้าวาดมาแนะนำนะคะ ตัวนี้สีจะหวานมาก เป็นผ้าวาดลายพาสเทลนะคะ ตัวนี้มีสีเหลือง เป็นลายนกยูง นกยูงคู่นะคะ เป็นนกยูงแม่ลูกนะ สีสวยมาก แล้วก็ข้างบนเป็นลายนกนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะ ลายเข้าใหม่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สีนี้นะ สวยมาก ขอบอก ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จาก สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลายนี้คือสวยจริงๆ ตัวนี้เป็น เป็นเชิงนะคะ เราจะไปตัดนุ่งนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะคะ เอาด้านนี้ก็ได้ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูหวานมากเลยค่ะ ปลายเป็นสีเทาๆแดงนะคะ ตรงนี้เป็นเขียวนะ เขียวอมฟ้า เป็นผ้าวาดมาใหม่ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ผ้าซับน้ำทุกผืนนะคะ ผ้าซับน้ำทุกผืน กว้างสองเมตรนะคะ สวยมากเลย อันนี้เหมือนจะเป็นชมพูโอรสนะคะ ชมพูโอรสนะ สวยมากๆเลยอะค่ะ นะ ชมพูโอรส สวยมากค่ะ อันนี้เป็นอีกด้านนะคะ เป็นเขียวนะ ใครจะตัดเอาทางนี้ออกก็ได้นะ อยู่ที่ให้ช่างวางลายนะ สวยนะคะ สีต่อไปนะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ฟ้าพาสเทลนะ อมเขียวนิดๆ สวยมาก เป็นลายนกยูงเหมือนกันนะคะ ลายนกยูงทุกผืนนะ เป็นนกยูงคู่นะ มีเป็นนกยูงแม่ลูกนะคะ กว้างสองเมตรนะคะ ผ้าซับน้ำ ผ้านุ่มมาก ใครจะเอาไปตัดเป็นชุดเดรส ตัดเป็นผ้าถุง หรือว่าตัดเป็นกางเกง โอ้ ถ้ากางเกงลายนี้สวยเลยนะ บอกเลย ใครตัดกางเกงนะ คือผ้านุ่มใส่สบายนะ ทุกผืนเลยค่ะ แล้วก็ไม่หลุดไม่ลื่น ถ้าใครจะเอาไปทำเป็นผ้านุ่งก็คือไม่หลุดไม่ลื่นนะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลดจากราคา สามร้อยเก้าสิบ นะ มีไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ใครจะซื้อรีบนะ สวยมากๆอ่ะ อุ้ยสีขาวสวย สวยจริง ดูค่ะ ตรงนี้เป็นสีดำ ตรงนี้เป็นเชิงนะคะ ใครอยากเอาด้านนี้ออกก็ได้ไว้ที่ตูดก็ได้ข้างหลังนะ หรือว่าตัดทั้งชุดก็สวย โอ้ยสวยมากสีขาว ใส่กับเสื้อฟ้าก็ได้นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ อ่า สีต่อไปนะ เป็นชมพูหวาน ตัวนี้ชมพูหวานนะคะ ปลายเป็นน้ำตาลนะคะ นกยูงสีสวยมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นม่วงนะ สวยจริง สวยทุกผืน รีบซื้อนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ผ้านุ่มจริงๆตัวนี้ ดูค่ะ สวยอ่ะ สีชมพูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้า ตัวนี้จะเป็นฟ้าอ่อนนะคะ ปลายเป็นฟ้าเข้มนะโนหางนกยูงเป็นสีฟ้านะ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะ สวยค่ะ สวยมากๆเลยอะ ร้านเรามีปลายทางนะคะ ใครใครที่โอนไม่ได้โอนไม่เป็นหรือว่า ไม่อยากโอนนะ มีปลายทางนะ สองร้อยห้าสิบบาท สวยมาก ทุกผืนเลยอะ ตรงเนี้ยถ้าใครจะอยากได้ฟ้าเข้มก็เอาไอ้น้ำตาลเข้มก็เอาด้านนี้ออกนะ สวยมากค่ะ สีต่อไปนะ เป็นฟ้าอ่อนนะ ฟ้าอมเขียวเหมือนจะเป็นออกมิ้นท์หน่อยๆนะ สวย ตรงเชิงเป็นสีเขียวเข้มนะ ปลายเป็นเป็นเขียวไพลนะ สวยจังเลยอะสวยทุกสีค่ะ โอ้ยสวย เดี๋ยวค่ะ สวยมากๆค่ะ ดูเชิงที่ปลายนะคะ สวยมาก สองร้อยห้าสิบบาท รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ผ้าซับน้ำทุกผืนนะ ใครจะเอาไปเป็นผ้านุ่งแบบว่า นุ่งเล่นๆ แบบว่าหรือว่าเอาไปเย็บเป็นถุงธรรมดาก็ สวยอะผืนเนี้ย สีชมพูนะ ตัวนี้เป็นชมพู ชมพูอ่อนนะ ตัวนี้เป็นชมพูอ่อนเนี่ย ตัดงี้ก็ได้นะคะ เอานี้ไว้ครึ่งนึงนี้ไว้ครึ่งนึง เนี่ยค่ะ นกยูง ตัวนี้จะนกยูงจะเป็นสีฟ้านะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ จากราคา สามร้อยเก้าสิบ นะ ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบบาท ใครสนใจรีบทักมานะคะ มีร้านเรามีเก็บ